เสี่ยต่อ ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วบ่ เออ เสี่ยต่อได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วครับ โอ้
ฟังได้แต่เพลง
นี่ครับ เสี่ยต่อได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้ว ไหนมาดูหน่อยสิ ไหน นี่ เครื่องใหม่ของเสี่ยต่อครับ เอามาแต่ไหนครับ
บ่อขยะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ย จริงเหรอ
บ่อขยะเอามาจากบ่อขยะ
ฮะ นี่นะ เอามาจากบ่อขยะ
เป็นของน้า น้าให้เอามาใช้ดูว่ามันชาร์จแบตได้ไหม ตอนแรกแกว่ามันชาร์จไม่เข้าหรอก แบต แกก็เลยให้เอามาใช้ดู แต่แบตมันเสื่อม
แบตเสื่อม
มันต้องชาร์จเล่น
ใช้ไม่ได้เลย
มันต้องชาร์จ
แล้วทำอะไรได้บ้างนี่
ดู
เล่นเฟซได้ไหมนี่
เฟซโหลดไม่ได้อะ พื้นที่น้อย
พื้นที่น้อย เฟซโหลดไม่ได้เลย
ความจำน้อย มันต้องเอารหัสอีเมลเก่าของคนที่ใช้เนี่ย เจ้าของอื่นที่ใช้เมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ มันต้องเป็นอีเมลเอง พี่มีอะไรมาฝากเองนั่น ฮะ รู้ไหมว่าเป็นอะไร
ไม่รู้หรอก ใครจะไปรู้
อยากรู้ไหม
ไม่อยากรู้หรอก
ทำไม ฮะ
ถ้าเป็น
เอาให้เดาว่าเป็นอะไรเอา
เป็นสาวเพราะว่าอยู่
เป็นอะไรเองรู้ไหม พี่เอาอะไรมาฝากเอง เองรู้ไหม
ปืนนะ
โอ้ <laughs> พี่เอาปืนมาฝากเองทำไม ฮะ
อะไรรถไทเกอร์นะ
ไอ้เหี้ย เอาให้ทาย ให้ทายมาห้ารอบ เอาห้ารอบ
โทรศัพท์บ่
ไม่ใช่
เสื้อ
ไม่ใช่ สองแล้วนะนี่
นาฬิกา
ไม่ใช่ สามแล้ว
แบต
อยู่ในนี่แหละ ในนี่แหละนี่
แบตเหรอ
ไม่ใช่ แบตอะไร
ไม่รู้
<laughs>
ยอม
ยอมแล้วเหรอ ฮะ
อะไรรถ
โอ้ย อะไรรถไทเกอร์ หวา อุตส่าห์เอากระเป๋ามาฝากนะนี่
โอ้ กระเป๋า
อู้ กระเป๋านี่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะนี่โต
เอามาดู
เนี่ย
เป็นยังไง
เนี่ย หวา พี่ไม่ได้ใช้แล้วนะ
ของปลอมมั้งนี่
อู้ ของแท้ไอ้โต ของปลอมอะไร อุตส่าห์เอากระเป๋ามาฝากนะ
โอ้ ของอันนี้
ฮะ
ปี 13
ไหนปี 13
นี่นี่
โอ้โห เขาผลิต 2013 กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วนี่
2013 ก็ 6 ปี
โอ้ กระเป๋า 6 ปีแล้วนะนี่
6 ปี
ตั้งแต่พี่เรียนอะ แต่พี่เรียนอะ มันยังไม่ขาดหรอก
ว่าแต่มันหนักเกินนะ
มันหนักเหรอ
ผมเอาแต่นี้ก็พอ
เอา
นี่นะ เอาแต่นี้
มันดีกว่ากระเป๋าเองอีกไอ้โตดูอะ
นี่นะดูอะ มันจะขาดแล้ว
มันไม่ขาดหรอก อู้ ของเอ็งอ่ะ อันไหน ไหนของเอ็งเอามาดูดิ เชือกฟางมัดนะ
<laughs> เอาเชือกฟางมัดกับ
ในกระเป๋าเอ็งอยู่ไหน
นู่น
ไหนไปเอามาเบิ่ง เอามาเทียบกันดู เอามาเทียบกันดู อันไหนมันคือกว่ากัน ไปเอามา มันมาแล้ว ไหน ไหน ไหน
ไอติมด้วยดิ
ใครเลี้ยงไอติมเอง
อันนี้เป็นหัวมังกรเลย
อันนี้ปีไหนนี่ ฮะ
ไม่รู้ มันไม่น่าบอก
พี่นัทเป็นคนเลี้ยงไอติม
นัทไหน
ว้า นี่ของแท้นี่
ไหนของแท้
นี่แหละ
โอ้ อันนี้ โอ้ อันนี้ของแท้นะนี่
ของแท้
โอ้ อันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอมบ่
อันนี้ของปลอม
<laughs> เออ อันนี้ก็ของแท้ไอ้โตนี่
ของแท้ด้วย
เออ
อันนี้ถ้า
พี่ซื้อมาตั้ง 600 นะ
ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะอยู่แถวเมือง
พี่ซื้อมาตั้ง 600 นะนี่ อันเนี้ย
แถวเมืองขายเยอะ
หาเยอะหรือหายาก
ฮะ
หาเยอะหรือหายาก
จริง
ดูอันนี้หัวมังกร
ดูวะ ดูวะ อะไรนี่ ฮะ
ขาดแล้ว
นี่ อะไรนี่
อันนี้ โอ้ เชือกฟาง
หวายับเท
เชือกทำมาหากินนะ
ฮะ
ทำมาหากิน
เออ
นั่นไงอ่ะ
ใครมาเนาะ
ช่างเตี้ย
ฮะ
ช่างเตี้ย
ช่างเตี้ยมาบ่ โอ้ มาแต่ไหน ยูทูบเบอร์เหมือนกันบ่
เฮ้ย
เตี้ยไม่ค่อยลงคลิป
ปอบนี่
คลิปแกคนไม่ค่อยเข้าไปดู
เอ็งก็เข้าไปดูของแกวะ
ช่างเยี่ยมมาแล้ว
แต่ว่ามันไม่ขึ้น
ฮะ
ว่ามันไม่ขึ้น
มาแล้ว
อู้ ช่างเตี้ยมาบ่ ไหน
หม้อน้ำ ใส่หม้อน้ำด้วย
โอ้ สวัสดีครับ ไอ้ยะ พาสาวมาด้วย
แฟนแกเด้
ฮะ อ๋อ แฟนแกบ่ สนมไหม สนมไหม ถามหน่อย เอา
แต่ผมว่าอันนี้สนมกว่า
อันนี้สนมกว่าใช่ไหม
มันมีที่เก็บหลาย
เอามาให้เก็บต่อ
หลายอย่าง
เออ ดูอ่ะ มีที่เก็บตั้งหลายอันนะเอง ดูอ่ะ ไหน เอามาดูเทียบกันดูเลยนี่ ไหนของเอ็งมีที่เก็บบัตรไหม มีเหมือนกันดิ
มีแต่ว่ามันรั่ว มันขาด
มันขาดเหรอ
นี่ไงนี่
ฮะ อันนี้
ไม่ดิ
มันจะเป็นของแท้นะอันนี้นะ
อันนี้แท้กว่า
อันนี้แท้กว่าเนาะ
นุ่มๆ
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้มันแข็งๆ
ใช่ ใช่ อันนี้น่าจะแท้กว่าเนาะ
อันนี้แท้กว่า
แต่อันนี้น่าจะเป็นพันเหมือนกันเลยเนาะ
บ่อขยะดิ
เออ อันนี้เก็บมาจากบ่อขยะ อันนู้นก็เก็บมาจากบ่อขยะเหมือนกัน ด้วยอันนี้มันจะแท้กว่าปะเนาะ
อันนี้
เนี่ย นี่
มันคงรั่วมัน
ดูงานเนาะ ดูงานเนาะ เออ ใช่ ใช่ แต่อันเนี้ยแท้กว่า นี่น่าจะเป็นพัน
ใช่ไหม ผมว่า
ใช่ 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 ใช่
นี่ นี่
เฮ้ย เอ็งจะดึงทำไม อุตส่าห์เอามาให้
ไม่ ทำท่า
อ๋อ ใช่ไหม
เฉยๆ เนาะ ใครจะไปดึง
ใครจะไปกล้าดึงอ่ะพี่แจม
ไม่บอก โอ้ แต่เสี่ยต่อเจาะ ไม่บอก เจาะชิบหายเลยนะนี่
เจาะตอนแรกอันนี้มันขาด
เจาะเลย สายเจาะ
เจาะ
อยากซื้อทุเรียนมาฝากด้วย
เอ๊ะ ไม่มีตังค์ เฮ้ย พี่ให้เองต้องใส่นะนี่
ใส่แล้ว
เออ ไม่ใส่โกรธนะนี่
แล้ว
ใครจะไม่ใส่
แล้วที่พี่ต่อไต่กระเป๋าสีแดงอะ
ไต่อะไร ไหนสีแดงไหน
กระเป๋าสีแดง
อ๋อ อันนั้นกระเป๋าพี่ อันนั้นกระเป๋าพี่แซม
แล้วไอ้นี่ล่ะ ของให้ใคร
บัตรประชาชน
เออ อู้ เสี่ยต่อมีบัตรประชาชนด้วยนะ ไหนเอามาเก็บไว้ในนั้นวะ เออ
นึกว่าบัตรเครดิต
เครดิตอะไร บัตร ว่าดูในรูปบัตรประชาชนหล่อเลย
มันโคตรหล่ออะ ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ โอ้ ต้องปิดเลขไว้ ต้องปิดเลขไว้
นี่ ไม่เห็นหรอกมั้ง ขนาดไปถ่าย
นี่ต้องเก็บไว้ในนี้
เจ้าของขายขนมจีบมันแม่ค้า ไอ้ FC ยังบอกว่ามองไม่ชัด
นี่ ใช่ไหม
มันบอกว่าถ่ายให้ชัดๆ หน่อย
ถ่ายอะไร
ชื่อเฟซอะ ชื่อเฟซแม่ค้าขายขนมจีบ
อ๋อ ใช่ไหม ถ่ายไม่ชัดใช่ไหม
มันบอกว่าไม่ชัด
โอ้
มองไม่เห็น
มองเห็นอยู่
ใช่ว่ามองไม่เห็น ผมยังมองเห็น
เออ น่าจะ
มองไม่เห็นอ่ะ
เอ็งมั่วแล้ว
กระเป๋านี่รั่วแล้วดิ
ไหนรั่วตรงไหน ไม่รั่วหรอก ฮะ
เศษ
มีเศษเงินล้านไหม
น่าจะมีนะ น่าจะเก็บไว้บ้างนะ
ไม่หรอก
1,500 ก็ยังดี
เมื่อวานยัง
อันไหน
ดูเลย
ได้ 1,500 พูด
อันไหน 1,500
มันเปลี่ยน
อันไหน 1,500
ไม่ได้ไปหาเบนนะ
อ๋อ
เปลี่ยนหน้าจอ
อันนี้ก็เสี่ยต่อก็ได้โทรศัพท์ใหม่ด้วย ได้มาตั้งแต่วันไหนนี่ เครื่องเนี่ย
ไอ้นี่เก็บมาใช้เฉยๆ ดีนะมันยังดูยูทูบดูอะไรได้นะ
เออ
พี่แต้ม วันนั้นหนูเห็นเจ้ายักษ์ด้วยดิ
เออ อยู่แถวนี้แหละ นี่ได้โทรศัพท์ใหม่ด้วยครับ โทรศัพท์ใหม่ กระเป๋าก็ใหม่ โอ้ เย็บฟันอีกนะ แกบอก
ฟันอีก
โอ้
เออ
ทำอะไรได้เนาะ มันเล่นเฟซเล่นอะไรไม่ได้
คือว่าเซ็งเลยเนาะเสี่ยต่อเนาะ
มันใหม่อยู่นี่
มีอื่นมีสายสโมทอล์กให้ด้วยบ่
สายสโมทอล์กเอามาด้วยกันนั่นแหละ
ใช่ไหม ใครมาอีก
พร้อมกับโทรศัพท์
ใครมาอีก วันนี้มาเยี่ยมเสี่ยต่อหน่อย อู้ เสี่ยต่อเพิ่งเลิกงาน ใช่ไหม
ไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมบ้านหนูด้วยอะ
เยี่ยมบ้านหนูอยู่ไหน
นี่ไง
บ้านหนูมีอะไร
นี่นี่
ฮะ
มองไปข้างหลังนี่ นี่ บ้านหนูอยู่นี่
โอ้ นี่บ้านหนูอยู่ตรงนี้
เอ็มก็มีด้วย
ไอ้ยะ มีอะไรบ้าง มีอะไรกินบ้าง
หมึก หมึกอะไร ดูถามมิเตอร์ดูนะ มึงหลอก
ไหนใส่ดูดิ ใส่ดูดิ
แต่ดูไปมัน
มีกุ้งด้วย
มันไม่มีกระเป๋าหลัง
อ๋อ ทำไมจ๊ะ
<laughs> มันเป็น มีอีกตัวนึงมันมี
อ๋อ
หวาหลายกล้องเลยอะ สี่ห้า
อยากได้กางเกงไหม อยากได้กางเกงไหม
ฮะ
อยากได้กางเกงอีกไหม
อะไร
นี่ เอาไหม เอ้ย อย่า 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 เอ็งอย่ามาจี้พี่ เดี๋ยวจะเอา คลิปหน้าจะเอากางเกงมาให้เสี่ยต่อด้วยนะ
ซื้อทุเรียนมาฝากด้วย
ซื้อทุเรียนมาฝากด้วย ถ้าเสื้อไหนใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมเอาให้เสี่ยต่อ เพราะผม ตัวใหญ่ไหม มันใส่บ่ได้ไหม
อ้วนด้วย
ดูอ้วนเนาะ
สลับกล้อง ดู สลับกล้องไม่ได้ นี่ได้ไหม
ฮะ เอาอะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอก
อะไรอุ้มๆ อะไร
เอาผู้สาว
ฮะ ด้วย ไม่ได้นะ เสี่ยต่อนะ
เอาผู้สาวพี่แซม
บ่ได้เด้
ใส่แตกดิ
ใส่แตกนะ แบบนี้บ่ได้เด้
มีเตียงไหมนี่
อ่ะ ทุกคน
ไปทำอะไรวันนั้น พี่เดย์แกไปใส่ปุ๋ยนี่
เออ ไปใส่ปุ๋ย
ไม่เห็นมาบอก
เออ ไม่ ไปใส่แป๊บเดียว
โอ้ ใช้เครื่องเอาเนาะ ของผมใช้ขุดแล้วก็
ไปขุดอยู่ไหนอ่ะ
หยอด
พรุ่งนี้ว่างถึงตอนไหนวะพรุ่งเนี้ย
ฮะ
พี่แซม ไปขุดอยู่ไหน
ทั้งวันแล้ว
ทำงานทั้งวันเลยใช่ไหม
พี่แซม ไปขุดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ขุดแล้ว จอดแล้ว อ่ะ นี่ครับ ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ